น้องเป็นสาวขอนแก่นยัง
สาวอีสานมหัศจรรย์วัย 15-16 ปี เจ้าของเสียงเพลงสาวอีสานรอรัก ที่ดังทะลุฟ้า นั่นคืออรอุมาสิงห์ศิริ เป็นคนอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย เป็นนางเอกหมอลำคณะเมืองพลรุ่งพัฒนา มาบันทึกเสียงครั้งแรกห้องอัดเต็มบ่ว่าง เป็นส่วนเกิน เทพบุตรสติรอดชมพู่เลยมอบหน้าที่ให้มืดไข่มุกกับไมตรีนิยมแสง ไปเซาห้องอัดใหม่ และหานักดนตรีมาเล่นแบบบ่ได้เขียนโน้ตใส่วิธีปะนัดแนะ คนนั่นเล่นดนตรีช่วงนั้น กีตาร์เล่นช่วงนี้แอคโคเดียนเล่นท่อนแยก คือนัดกันเอาเอง อัดตามมีตามเกิด ปรากฏว่าเพลงสาวอีสานรอรัก คนแต่งคือสุมทุ่มไพริมบึง ดังทะลุฟ้าแบบขามขึ้นเลยทีเดียว แจ้งเกิดทั้งคนร้องและคนแต่ง
น้อยพอน้องได้พลอยดีใจ
เพลงสาวอีสานรอรัก ดังลั่นวงการเพลง และเป็นเพลงที่ถูกกล่าวขวัญมากที่สุดในช่วงนั้นทำให้อรอุมาสิงห์ศิริเป็นสาวอีสานมหัศจรรย์อายุแค่ 15-16 ปี ได้รับคัดเลือกได้ไปร่วมโชว์มหกรรม เพลงระดับนานาชาติ และการได้ไปแสดงหนังหรือว่าภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง เพลงนี้สาวอีสานรอรัก ยังได้รับรางวัลเพลงลูกทุ่งดีเด่นกึ่งศตวรรษ เพลงลูกทุ่งไทยปี 2532 อีกด้วย
คอยแรมปีน้อง